การเจริญสติแบบนี้มาอยากจะให้ครบวงจร ว่าในเมื่อเรามีกายกับใจรูปกับนามแล้วเนี่ยจะทำไงให้กายกับใจรูปกับนามเนี่ยมีความสมดุลกันนะมีพลังทั้งสองส่วน เอาใจใส่ให้ถูกต้องทั้งรูปทั้งนามทั้งกายทั้งใจเหมือนกับเราเอาใจใส่ต่อไฟฟ้าเอาใจใส่ทั้งขั้วบวกขั้วลบ สิ่งที่เราได้ก็คือพลังงานทั้งแสงสว่าง จากไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบไม่สมดุลกันเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ หรือกำลังงานแสงสว่างจากไฟฟ้าได้ มันก็ concept เดียวกับชีวิตนะ ขั้วบวกขั้วลบคือกายกับใจรูปกับนาม ซึ่งพยายามตอกย้ำเรื่องนี้เพื่อให้โยมให้นักปฏิบัติได้จำ concept หลักเอาไว้ เวลาอะไรเกิดขึ้นเราจะไม่แปลกใจว่ามันมาจากอะไรเราจะไม่สงสัยเพราะมาจากอันนี้อันนี้ปั๊บมันก็จบไวถ้าเราไม่รู้เหตุผลต้นปลายที่ไปที่มาเนี่ย เราก็มัวแต่คิดสงสัยทำไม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  question mark เต็มหัวไปหมด มันก็ทำให้เราเกร็งเครียดกับปัญหาต่างๆแต่พอเรามารู้ต้นตอว่าปัญหาเอาก็ไม่เรื่องกายก็เรื่องใจเท่านั้นเองเรื่องกายควรจะแก้อย่างไร เรื่องใจควรจะแก้อย่างไร เราก็รู้วิธีแก้มันก็จบนะ แต่ถ้าเราไม่ชำนาญร่างกายและใจเราก็จะ สงสัยนะเอ๊ะทำไมฉันจึงป่วยทำไมฉันจึงเป็นโรคอันนี้เราก็ต้องสืบไปว่า เราป่วยเพราะอะไร เราก็ไปตัดที่ต้นเหตุของมันตรงนั้นเราก็ระวังต้นเหตุของมันเราก็ไม่ต้องมาสงสัยตัวเองว่าทำไมเขาจึงรักทำไมคือชังเราเมื่อก่อนรักเราเมื่อก่อนดูแลเราเดี๋ยวนี้ทำไมเขาเมินเฉยต่อเรา มันก็จะไม่มีคำว่าทำไม นะมันจะต้องมีเหตุเราก็รู้เหตุอ๋อเพราะอันนี้อันนี้ เราก็จะปรับตัวของเราได้ทัน ทุกข์มันก็จะน้อยลงแต่สิ่งหนึ่งสำหรับการฝึกฝนก็คือที่เราจะต้องที่คำสอนพระพุทธเจ้าที่ว่าหลักการสามวิธีการหลักการสามมีอะไรบ้าง ทุกชาวพุทธทุกคนต้องจำได้ใช่ไหม หลักการพุทธศาสนามีสามประการ อะไรพอจะทราบ สัพพปาปัสสะกรณังไงทุกปีวันมาฆบูชาเราก็มาประกาศอยู่นั้นน่ะใช่ไหม การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำดีการทำดีไม่มีปัญญาก็เยอะใช่ไหมไม่ใช่กุศลไม่ได้แปลว่าความดีนะการทำดีถึงพร้อมแปลผิด การทำปัญญาให้ถึงพร้อมกุศลคือตัวปัญญาคือฉลาดทำฉลาดพูดฉลาดคิด บางทีเราทำดีแต่ไม่ฉลาดนี่ไอ้ความสิ่งที่ดีที่เราทำมันกลับทำให้เราเป็นทุกข์เอ๊ะฉันก็ทำดีกับแกทุกอย่างเลยทำไมฉันทำกับแกแกทำไมฉันกับฉันอย่างเนี้ย คำพูดนี้หลุดออกมาแสดงว่าเราทำดีถูกต้องไหม ไม่ถูกถ้าเราทำดีที่ถูกต้องไอ้คำพูดนี้มันจะไม่มีเพราะฉะนั้นทำดีก็ทำถูกบางทีมันคนละเรื่องนะทำดีแต่ไม่ถูก บางครั้งเราทำถูกแต่มันอาจจะไม่ดีก็ได้ เราจะตักเตือนลูกของเราที่ทำไม่ถูกเนี่ยเราทำถูกนะแต่ลูกเขาชอบเราไหม เขาไม่ชอบเนี่ยทำถูกบางทีไม่ดีตรงที่เขาไม่ชอบเราเพราะฉะนั้น ภรรยาไปเล่นไพ่กินเหล้า สามีตักเตือนสามีทำถูกไหม ถูกแต่ภรรยาชอบไหม ไม่ชอบเนี่ยทำดีแต่ไม่ถูก ทำถูกแต่บางทีไม่ดีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ถ้าทำทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างนะคือหนึ่ง ทำดีด้วยสองทำถูกด้วยนี่หลักการสาม ไม่ทำในสิ่งอันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งกายทั้งใจหลักการในที่หนึ่งคือไม่ทำบาป ทำกายทำใจให้เป็นทุกข์จะโดยวิธีไหนก็ตามถือว่าทำบาประหว่างทำทุกข์ให้กับตัวเองเนี่ยทุกกายทุกใจให้กับตัวเองเนี่ย ใครเป็นผู้ทำให้เราได้มากที่สุดนั่นได้คำตอบเลย <laughs> ตัวเราเองสารภาพซะดีๆเลยนะ ตัวเราเองเนี่ยนะทำทุกข์ทำบาปให้กับตัวเองมากที่สุดเพราะอะไรเพราะขาดข้อที่สอง เพราะไม่มีกุศล คือไม่ฉลาดในการทำ สิ่งที่คิดว่าทำดีให้กับตัวเองกลายเป็นทำไม่ดีนะ การกินอาหารอร่อยอร่อยแต่ว่ากินมากเกินไปเป็นไง กลายเป็นไม่ดีไม่ฉลาดในการกิน อาหารดีๆต้องกินน้อยๆมันจะเป็นประโยชน์แต่อาหารดีส่วนใหญ่มันกินน้อยไม่ได้ใช่ไหม ต้องเจริญอาหารก็เป็นกลายเป็นชั่วไปคือทำให้เราต้องทุกข์อ่ะ มีโรคภัยไข้เจ็บมีความอึดอัดมีความ ไม่สบายกายขึ้นมามันทุกข์ตอนนั้น คำว่าบาปหมายความว่าความเดือดร้อนที่ตามมาภายหลัง ความถ้าสิ่งไหนที่ทำไปแล้วไม่มีความเดือดร้อนตามมาภายหลังสิ่งนั้นไม่เป็นบาป สิ่งไหนที่ทำไปแล้วความเดือดร้อนตามมาภายหลังเรียกว่าเป็นบาป อย่างเราอบรมสั่งสอนลูกตีลูกเนี่ยลูกดีขึ้น ใช่ไหมไม่มีความเดือดร้อนตามมาภายหลังนั้นการที่ทำก็ไม่เป็นบาปเพราะว่าผลตามมาภายหลังมันดี แต่เราเอาใจลูกโอ้ลูกตามใจลูกทุกอย่างความเดือดร้อนตามมาภายหลังก็คือต่อมาลูกเขาไปทำผิดทำร้ายอะไรนี่สั่งสอนเขาไม่ได้เพราะเขาถูกตามใจ เพราะฉะนั้นการดูแลลูก โอ้ลูกรักลูกในทางที่ผิดเป็นการทำบาปเพราะความเดือดร้อนจะตามมาภายหลังนั้นบางทีการทำดีทำถูกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะจะต้องมีอะไรมีกุศล เพราะนั้นทำกุศลให้ถึงพร้อม ฉลาดทำคือทำให้ดีด้วยทำให้ถูกด้วย ทำให้ฉลาดทำตั้งใจทำดีกลายเป็น ผิดไปซะอันที่สามทั้ง ทำดีและทำไม่ดีทำฉลาดหรือไม่ฉลาดเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยต้องปล่อยวาง ทั้งความดีและความไม่ดีทั้งบุญทั้งบาปทั้งความฉลาดความโง่ต้องปล่อยวาง ให้จิตของเราไม่มีทั้งสองขั้ว ให้มันเหลือขั้วเดียว คือทำจิตให้สะอาดจากบุญและบาป ท่านใช้คำว่าปุญญาปาปัสสะปะหีนัสสะเป็นผู้ละได้แล้ว ทั้งบุญและบาป นะถ้าบุญดีจะละทำไมใช่ไหม ก็ว่าทั้งบุญทั้งบาปเป็นเหตุปัจจัยของกันและกันเพราะถ้าเราทำดี มันก็เป็นเหตุให้ไปสู่ที่ไม่ดีได้ถ้าเราไม่ฉลาดทำ ถ้าทำฉลาดทำดีก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าไม่ฉลาดทำดีก็นำไปสู่ที่ไม่ถูกต้องได้เหมือนกันนะ อันนี้ที่หลักการเบื้องต้นทั้ง3ประการต้องจำขึ้นใจทีเดียว จำขึ้นใจเป็นหลักการง่ายๆนะ วิธีการ6ก็คืออะไร1ขันติปรมังตโปติขาขันติคือความอดกลั้น เป็น เครื่องเผากิเลสและความชั่วได้ นะขันติปรมังตโปติติขาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสความอดกลั้นกับความอดทนกับความเก็บกดกับความกดดันเนี่ยต่างกัน ใช่ไหม ต่างกันเยอะเลยแต่ดูเหมือนว่า ไอ้ส่วนที่เป็นขันติเนี่ย มันจะต้องมีตีติขาด้วยมันถึงจะเป็นความอดกลั้นที่ถูกต้อง ตีติขาหมายถึงไตรสิขาด้วย ตีติขะ อดกลั้นแต่ว่าอดกลั้นตัวนั้นจะมีปัญญาตรงว่ามีไตรสิขาตีสิขา คือมีสิขาสามในความอดกลั้นนั้นประกอบด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ความอดกลั้นหรือขันติของเราถึงจะเป็น สิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากเราอดกลั้นด้วยขาดศีลขาดสมาธิขาดปัญญาความอดกลั้นจะกลายเป็นความเก็บกดความกดดัน และกลายเป็นโทษทีหลังความอดกลั้นแบบนั้นนะ ทำให้เราต้องเก็บกดวันหนึ่งมันเกิดระเบิดออกมาปุ้งไปไง ตายทั้งเขาทั้งเราใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็ ทำให้การอดกลั้นอดทนของเราไม่มีประโยชน์เพราะเราขาดปัญญา นั้นท่านเลยจำลองทำข้อนี้ออกมาเป็น แม่ธรณีบีบมวยผม แม่ธรณีหมายถึงความอดทนอดกลั้นหมายถึงแผ่นดินที่รับได้ทุกอย่างไม่ว่าไฟไม่ว่าน้ำไม่ว่าลมไม่ว่าจะขุดจะกลจะเผาแผ่นดินไม่เคยบ่นท่านจึงเปรียบคนที่มีขันติเหมือนกับแม่ธรณี เป็นแม่พระเป็นพ่อพระคนที่มีความอดทนนะ แต่ทั้งพ่อพระแม่พระเนี่ยถ้าขาดตีติขาคือขาดไตรสิขาหรือขาดปัญญาเนี่ยพ่อพระแม่พระก็กลายเป็นพ่ออะไร พ่อผีและแม่ผีไปเลย เพราะอะไรเพราะ อดกลั้นก็จริงแต่ว่า ทำเป็นกดดันเขาอะใช่ไหมท่านกดเอาไว้ คือท่าทีไปกดดันเขาโดยที่ไม่ต้องพูดต้องจาไม่ต้องอะไร คือฉันไม่พูดกับแก3 วัน 5 วันไม่พูดกันเป็นเดือนแล้วเนี่ยฉันอดได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันจะตายได้นะ อันนี้เขาเรียกอดกลั้นแบบไม่มีปัญญา สามีภรรยาขัดใจกันไม่พูดด้วยกัน3 วัน 7 วัน เป็นไงลูกเป็นไง สบายใจไหมพ่อแม่ไม่พูดกัน ใช่ไหมการอดกลั้นอดทนของเรามีประโยชน์ไหมแบบนั้น ไม่มีนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ปัญญา อดกลั้นอดทนอย่างมีปัญญา เพราะนั้นในความหมายของ พุทธศาสนาท่านให้ความจำกัดความไว้4อย่าง หนึ่งอดทนต่อ ทุกขเวทนาเช่นเรามาปฏิบัติมีทุกขเวทนาตั้งหลายอย่าง ต้องทนนั่งทนยืนทนดอนทนนั่งทนยืนทนเดินหนักๆซึ่งตามปกติเราไม่ได้ทำแบบนี้แต่เราก็มีความอดกลั้นอดทนนะ อันที่สอง ความอดทนอดกลั้นต่อความลำบากตรากตรำการงานเราทำงานในออฟฟิศทำงาน ในโรงงานทั้งวันอย่างเงี้ย ปวดทั้งเมื่อยทั้งสารพัดอึดอัดหนักหน่วงทวงทับก็ต้องทำต้องอดต้องกลั้น อันที่สามอดทนอดกลั้นต่อความหิวกระหาย เรามาที่นี่เราทานอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างกลัวว่ามันจะง่วงก็ทานน้อยๆแล้วก็หิว ก็ต้องอดกลั้นนะ อดกลั้นก็คือจะต้องหาวิธีชดเชย ด้วยวิธีใด นะ อันที่สี่ อดทนอดกลั้นต่อคำด่าว่าเสียดสีความดูถูกความดูหมิ่น ความสบประมาทความ ไม่ไพเราะเพราะหูก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นทั้งสี่ประการเนี่ยความหมายของคำว่าขันตินะ ประการสุดท้ายนี่สำคัญ เพราะมันเกี่ยวข้องสามอย่างอดทนต่อความเจ็บปวดอดทนต่อความลำบากในการงานอดทนต่อความหิวกระหายเป็นเรื่องของกายทั้งสามด้านเลยใช่ไหม แต่อันที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะเลย ต้องอดกลั้นต่อ คำด่าว่าเสียดสีสบประมาท ยาก ตัวนี้จึงเรียกว่า ขันติปรมังตโปติติขา ถ้าเป็นลักษณะนี้คือหลักการที่หนึ่งในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านคงจะนึกถึงตอนที่ท่านบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยาใช่ไหม ถ้าท่านไม่อดกลั้นอดทนขนาดนั้นเนี่ยท่านก็ไม่เกิดแรงบันดาลใจที่จะแสวงหา ทางออกที่ถูกต้อง ก็ทรมานตนเองเกือบตายอ่ะนะอดทนขนาดไหน แต่ท่านก็ทำ เพื่อที่จะหาทางออกเมื่อมันทางออกที่มันไม่ถูกมันตีบตันแล้วมันก็ต้องหาทางออกที่ถูกพอเจอเข้าอ๋อมันง่ายๆเอง เราไม่เข้าใจเพราะขาดปัญญาพอท่านเกิดปัญญาขึ้นมาปั๊บอันที่สองก็เลยตามมาว่าขันติต้องตามด้วย แม่ธรณีต้องตามด้วยอะไร ถ้าแม่ธรณี ไม่มีมวยผมเนี่ยจะช่วยพุทธเจ้าได้ไหม ได้ไหม หรือมีมวยผมแต่บีบน้ำไม่ออกอ่ะ ก็ไม่ work อ่ะใช่ไหม เหมือนกันในความอดทนอดกลั้นของเราถ้าไม่เกิดปัญญาก็เหมือน แม่ธรณีไม่มีมือผมหรือมีมือผมแต่ไม่บีบน้ำไม่ออกคือไม่เกิด ความฉลาดไม่เกิดปัญญาขึ้นมาก็แก้ปัญหาไม่ถูกนะ อดทนอดกลั้นเฉยๆดังนั้นอันนี้หลักการอันที่หนึ่งในหลักการหกเราต้องใช้นะ อันที่สองท่านบอกนิพพานังปรมังวทันติพุทธา พุทธเจ้าทั้งหลายหรือผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าการดับการเย็น เป็นธรรมขั้นสูงสุด นั้นจึงกล่าวว่าระหว่างเกิดกับดับเนี่ยเราควรที่จะศึกษาตัวไหน ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ขันติปรมัง นิพพานังปรมังวทันติพุทธาพุทธเจ้าทั้งหลายยกย่องการ นิพพานคือการดับใช่ไหม การดับเหตุดับปัญหาดับทุกข์เนี่ยเป็นตัวที่ต้องพอกพูนให้เยอะแต่การเกิดไม่ต้องไปพอกพูนหรอกไงมันก็เกิดแน่นอน <laughs> ท่านตรัสว่าอย่างนี้ณสียาโลกวัฒโนอย่าทำโลกนี้ให้มันเจริญอย่าให้มันเกิดกันเยอะ มันจะปัญหาเยอะ นะณสียาโลกวัฒโน แต่ท่านบอกว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธา พุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่าการดับ การเย็น เป็นธรรมชั้นยอดเป็นธรรมสูงสุด เพราะฉะนั้นเราก็มุ่งในการที่จะดับเวทนาต่างๆของเรา เวทนาทางกายที่มันเกิดปวดเกิดเมื่อยเกิด หนักเกิดเหนื่อยเกิดร้อนเกิดหนาวเราก็พยายามผ่อนดับเวทนานั้นให้มันเย็นลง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 เรื่อยๆทางจิตของเราที่มันร้อนด้วยราคะโทสะโมหะก็พยายามลดเงื่อนไขของมันให้เย็นลงเย็นลงเย็นลงไปเรื่อยๆ เนี่ยท่านเรียกการดับการเย็นแบบนี้นะ แต่ไม่ได้ดับสิ่งที่มัน อื่นนะดับเหตุของทุกข์เป็น นิพพานนะ <coughs> ถ้าเราพยายามปฏิบัติเพื่อลดเงื่อนไข ของความร้อนต่างๆที่มันเกิด นะ อันนั้นก็เป็นนิพพานไปในตัวส่วนจะลดได้มากได้น้อย ก็ขอให้ได้ทำ ส่วนจะทำนั้นจะทำยังไงให้ชำนิชำนาญในการดับไฟ นะเวลาเขาสร้างตึกสร้างบ้านเสร็จก็ต้องติดอะไรไว้ด้วยที่บ้าน ติดอะไร ถังแดงๆอ่ะ ถังดับเพลิง <laughs> ติดไว้โดยทุกแห่งแหละเห็นไหมเมื่อสร้างบ้านเราก็ต้องมีตัวดับ ไฟที่เกิดกับบ้านนะ นั้นเวลาเกิดมาเป็นชีวิตแล้วเราควรที่จะมีถังดับเพลิงติดมาด้วยในชีวิตของเรา ถังดับเพลิงชีวิตคืออะไรวันไหนปุ๊บปั๊บเกิดไฟช็อตไฟไหม้ขึ้นมานี่ <laughs> ไม่มีถังดับเพลิงหม้อทั้งหลังเลยใช่ไหมหรือเจ้าของไม่ได้สติ เวลาไฟพอไฟไหม้ขึ้นมาตกใจวิ่งหนีเลยถังดับเพลิงมีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์นะเหมือนกันเราฝึกนิพพานเอาไว้แต่ว่าเราไม่มีสตินี่ก็นิพพานก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน อันนี้ก็คือส่วนที่เราจะต้อง ศึกษาว่าจะทำไง การเกิดมีตลอดเวลา เราทำหน้าที่ที่จะดับ ความคิดมีตลอดเวลาแต่มีหน้าที่ที่จะจัดการดับความคิดการปรุงแต่งมีตลอดเวลาใช่ไหมเราไปห้ามไม่ได้แต่หน้าที่ที่เราปฏิบัตินี้เพื่อที่จะสร้างถังอะไร ถังดับเพลิง <laughs> ถังดับเพลิงคือสร้างตัวสติ สติสมาธิปัญญาเนี่ยเปรียบเสมือนแก๊สดับเพลิง พร้อมที่จะกดฉีดได้ทันที อยู่ด้วยกันสามีภรรยาที่บ้านแฟน ไม่เข้าใจกันเขาไปเข้าใจกันได้ไงขนาดพ่อเดียวแม่เดียวกันยังผิดทะเลาะกันนะใช่ไหมนี่ปลาต่างพ่อต่างแม่ต่างเรื่องต่างเราไม่มีที่จะไม่ทะเลาะกันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเข้าใจกันถูกทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ขนาดพ่อลูก ตามพ่อแม่เดียวกันลูกพี่น้องคลานตามกันมายังทะเลาะกันเลย แล้วเราไปแต่งงานกับลูกคนอื่นหลานคนอื่น จะให้ไปลงตัวกันอย่างทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้นั่นคือเหตุ เราก็ต้องเตรียมถังดับเพลิงไว้ พอไฟลุกทางไหนก็ดับทางนั้น ไฟลุกตัวเราก็ดับที่ตัวเรา แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมไว้เลยอ่ะถังดับเพลิงถังแรกก็เรียกว่าสติ ถังที่สองเรียกว่า สมาธิถังที่สามเรียกว่าปัญญา อย่างน้อยก็สามถังมารวมเป็นถังเดียวนะ อันนั้นคือส่วน ที่เราจะต้องทำใน วิธีการที่สองนิพพานังปรมังวทันติพุทธา แค่สองข้อนี้ก็หมดเวลาแล้ว ดังนั้นค่อยไว้ต่อวันต่อไปนะช่วงเช้ามีเวลาสั้นเราไปปฏิบัติ2 ชั่วโมงตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5บางคนก็ได้ชั่วโมงเดียวบางคนก็ได้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม วันนี้ที่มาได้2 ชั่วโมงดูแล้วมีอยู่ตอนแรกมี4ใช่ไหมหลังก็6ก็เพิ่มขึ้นมา ใครว่างมาหลัง ตี 4:30มีไหม ได้ครึ่งชั่วโมง ก็มีหลังตี 5ก็มีมั้งนะ ดังนั้นก็พยายามนะพยายามวันต่อไปให้เร็วขึ้นเร็วขึ้น จนถึงวันสุดท้ายน่าจะได้อยู่ตี 3นี่นะดังนั้นก็เรามานี่เรามาเพียรพยายามเพื่อทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะเพราะเราจะต้องนำไปใช้อีกมากมายถ้าเราทำไม่ถูกทำไม่ดี เรามาก็เสียเวลานำไปใช้ก็ไม่ได้ แทนที่เราจะเอาเวลานี้ไปทำเรื่องอื่นให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดเงินเกิดทองเอามาเสียเวลา นอนเล่นๆนั่งเล่นๆไม่ได้ต้องมาทำให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ เขาบอกให้แต่ยกมือแล้วมันจะเกิดอะไรก็ยังยกดูนะ เป็นยังไง ไหนๆแล้วก็เรียกว่าผีตกป่าช้าแล้วเนาะ ไม่ฝังก็เผา เมื่อมาที่นี่แล้วเขาไม่ลำก็ต้องลำเขาไม่เล่นก็ต้องเล่น ก็ทำไปเพื่อให้มันเกิด อย่างน้อยที่สุดถ้าเรายังไม่มีเขามีโครงอะไรอย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นการทำสร้างบารมีนะไว้ สร้างวันนี้ได้เท่านี้ ไปเที่ยวต่อไปเราอาจจะได้มากกว่านี้ ไปเที่ยวต่อไปอาจจะได้มากกว่านี้อย่างน้อยก็มาสร้างบุญบารมี แต่ถ้าเราไม่ทำเลยนี่ไม่ได้อะไรเลยโอ้เสียทั้งเวลาเสียทั้งการงานเสีย เงินทองเสียสุขภาพ แต่ถ้าเราได้ทำไปเอามาแล้วไหนๆก็ทำไปมันไม่เข้าใจไงก็มีครูบาอาจารย์ให้ถาม ทำไป มันสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ก็ได้คุยได้ถามกันนะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้